กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับนะครับเดี๋ยวผมสักครู่หนึ่ง มาวันนี้นะฮะกับงาน Detailing นะครับ Detailing คือเรายังคงทำตลอดก็คือในส่วนของการขัดเคลือบสีรถยนต์ดูแลสภาพผิวสีให้ใหม่เหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเป็นรถ Mercedes-Benz A หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะครับก็เป็นโมเดลที่เมื่อก่อนถือว่าค่อนข้างน้อยอ่ะใครที่จะออกรถรุ่นนี้เนี่ย เขาก็จะไปเทียบกับตัว Jazz นะครับซึ่ง Jazz ก็มีขนาดพอกันแต่นี่คือ Mercedes-Benz ตอนนี้ถามว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับ ออกมาได้ดีขนาดนี้นะครับก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับจะบอกว่า รถนี่ก็จะเป็นรอยทั้งคันเลยนะครับในส่วนของคันนี้ทำอะไรบ้างมีขัดสีนะฮะออกมาได้เงาขนาดนี้เนี่ยคือจะขัดสีคันนี้มีทำสีมาบ้างนะครับแต่ก็มีสีเดิมบ้างนะครับก็ออกมาได้ค่อนข้างโอเคแล้วก็ส่วนกระจกเนี่ยเดี๋ยวกระจกกระจกเนี่ยเราจะต้องมีลอกคราบน้ำที่กระจกด้วยแล้วก็ในส่วนของ ห้องเครื่องห้องเครื่องนี่ล้างแล้วนะครับแต่ล้างแบบแห้งๆไม่ได้ล้างแบบคราบน้ำคราบน้ำมันเดี๋ยวเราจะใช้ น้ำยาทาเพื่อให้มีความเงาฉ่ำขึ้นมาเพื่อรักษาสภาพพลาสติกด้วยในส่วนของล้อแม็กนะครับก่อนหน้านี้จะมีคราบผงเบรกค่อนข้างเยอะตอนนี้ออกไปได้เยอะมากๆนะฮะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปดูก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปล้างเพิ่ม ได้ล้างได้ล้างเบรกป่ะ ได้ล้างล้อป่ะ ต้องลงน้ำยาไหมอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องลงน้ำยาเพิ่มเล็กน้อยดีกว่าเนาะ อย่าเพิ่งทายางเย่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาล้อไปพ่นน้ำยาก่อนได้ลงน้ำยาไหมไม่ได้ลงใช่ไหม ไม่ได้ลงน้ำยาเอาไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปล้างล้อเพิ่มเล็กน้อยเล็กน้อยล้างแต่ล้อพอนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะในส่วนของตัวสีรถเนี่ยนะครับออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจก กระจกตอนนี้น้ำยาลอกคราบกระจกเป็นยังไงเอาลองเอามาลงให้ดูยัง ขอลงตรงนี้นิดนึงนี่ตรงนี้เราจะมีคราบกระจกอยู่นะครับ เห็นไหมคราบกระจกตรงนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับเวลารถจะดูใหม่เนี่ยจะต้องอยู่ที่คราบเนี่ยที่กระจกนะครับบริเวณนี้เลยทั้งหมดนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดูนะครับ มันจะเงาใสขึ้นมาทำให้รถคันนี้ดูใหม่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเดี๋ยวเราลองเอาไปล้างให้ใหม่อันนี้ผมตรวจสอบแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ผ่านเดี๋ยวเราไปทำให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวเราเทสให้ดูนะฮะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นคราบกระจกอยู่นะครับ นี่ตอนนี้นะครับคราบกระจกตรงนี้หายไปแล้วนะฮะในส่วนตรงนี้ถือว่าโอเคเลยตรงนี้มีเล็กน้อยตรงนี้เหลือเล็กน้อย นะครับแต่ตรงนี้ผ่านเลยเห็นปะเมื่อสักครู่นี้จะมีคราบกระจกอยู่บริเวณนี้ถ้ารถรถเนี่ยถ้าจะใหม่นะจะมีอยู่สองสามกรณี นะครับหนึ่งกระจกใส ไฟเงา ล้อดำนะครับจะมีอยู่สามจุดเนี่ยครับกระจกใสไฟเงาล้อดำนะครับสามตรงนี้จะทำให้รถให้รถดูใหม่ขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะแล้วก็ตัวสีเนี่ยเรื่องของตัวสีเราขัดให้เงาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับขับเขาเรียกว่าขัดจนถึงที่สุดดีกว่านะครับเพราะว่ายังมีบางจุดอาจจะแบบว่ายังลงไม่ลึกเท่าไหร่นะครับก็ยังยังสามารถยังเหลือรอยไว้บ้างนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนหน้านี้จะดำสกปรกหน่อยตอนนี้มันสะอาดแห้งๆเดี๋ยวเราจะเคลือบนะครับให้ตัวเครื่องยนต์นะมีความดำขึ้นหมดพวกนี้นะครับทำทำความสะอาดให้หมดนะครับก็คือเดี๋ยวเราเคลือบนี่มันขับทำความสะอาดแล้วนะไม่มีคราบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเคลือบให้มันสะอาดให้มันเงาให้มันดำขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวตัวล้อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวตัวล้อเนี่ยไป ล้างใหม่นิดนึงเดี๋ยวเราไปล้างคราบผงเบรกกันนิดหน่อยนะครับ ล้างแต่ล้อนะไม่ล้างรถนะ อืมจะบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ สภาพลูกค้าน่าจะแตกต่างแล้วล่ะนะครับ ทำเลยพี่มันเป็นมันเป็นหมดเลย มันเป็นทั้งคันเลยแต่ห้ามทำตรงนี้นะ อ่า ตัวตัวน้ำยาลอกคราบกระจกนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับตัวกระจกกับตัวกระจกข้างเนี่ยตรงกระจกข้างเนี่ยห้ามใช้น้ำยาลอกคราบกระจก นะครับไม่งั้นมันจะเป็นฝ้านะครับ มันอ่อนกว่า ในส่วนของกระจกนะเห็นเห็นเลย เดี๋ยวเราลอกคราบกระจกเสร็จมันจะใส มันจะใสกระจกมันจะใหม่ รถมันจะใหม่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ตรงนี้ยังไม่หมดเลยพี่ต้องทำทั้งคันอ่ะ เห็นป่ะ เยี่ยมยอดเลยทีเดียว อาจจะต้องเติมลมยางให้ลูกค้าด้วย อืมสวยงามครับ อันนี้มาเรามาตรวจงานกันพร้อมๆกันเลยนะแล้วก็จะให้ดีเดี๋ยวลูกค้าต้องไปเปลี่ยนฟิล์มนะ ฟิล์มมันเสียแล้ว เปลี่ยนฟิล์มเสร็จรถสวยเลยหรือว่าถ้าจะให้รถสวยแล้วแต่ก่อนขายเนี่ยเขาลอกฟิล์มทิ้ง นะครับ รถใสสวยเลยครับเหมือนรถในโชว์รูมเพราะรถในโชว์รูมไม่ค่อยปิดฟิล์มครับนี่สังเกตนะก่อนหน้านี้รอยมันจะเยอะกว่านี้เยอะมากครับตอนนี้ออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่น้อยนะครับออกไปเยอะมากนะครับ ธรรมดาธรรมดาโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวขอทำงานต่อก่อนวันนี้จะมีอะไรเข้ามาให้รับชมรับฟังกันอีกผมจะรายงานกันเรื่อยๆครับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ